สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับความสำเร็จลับ Genshin Impact นะครับทุกคนครับที่พี่อยู่ตรงนี้นะทุกคนนะ ตรงนี้นะครับพี่จะลงไปหาจุดตกปลาซึ่งมันอยู่ในถ้ำใต้น้ำตรงนี้นะครับ ทุกคนครับเราก็ วิธีการลงไปเราก็มาตรงน้ำตกตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนครับเนี่ยพยายามมองหาครับว่าจะมีทางลอดเข้าไปพี่จำได้นะ นี่เราไม่ได้เล่นคาซัมกันมานานมากแต่ว่าพี่ว่าพี่ยังพอจะจำทางได้อยู่นะครับทุกคนครับ ก็คือมันต้องอยู่แถวๆน้ำตกนี่แหละนะทุกคนนะ นี่ไงทุกคนเนี่ยมันจะมีรูลงไปตรงนี้นะครับ ทุกคนครับก็เดินลอดลงไปนะเดินลอดลงไปใกล้ๆกับน้ำตกนี่แหละนะครับ ถ้าใครเคยแบบ <laughs> ถ้าใครเคยฟาร์มแล้วนะทุกคนนะใครเคยแบบลอดมาจากอีกฝั่งหนึ่งเพื่อมาเปิดรูตรงนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคย มาจากอีกฝั่งหนึ่งเพื่อมาเปิดตรงนี้ก็มาตามทางปกติแล้วกันเนาะทุกคนเนาะทางปกติก็คือ เดินมาทางนี้นะครับทุกคนครับเดินมาทางนี้เนี่ยนะครับทุกคนครับจากเส้นทางนี้นะครับ เดินมาทางนี้แล้วก็จะขึ้นมาได้นะครับ ก็คือต้องผ่าน quest ไปถึงตรงนี้ก่อนอะเปิดแผนที่ตรงนี้ก่อนครับเราจึงจะเดินกลับขึ้นมาตรงนี้ได้เนาะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับ มันจะมีจุดตกปลาอยู่นะแต่ว่ามีอัศวินรัตติกาลอยู่ 2-3 ตัวเราก็จัดการก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวมัน
我会保护大家。
ขัดขวางการตกปลาอันสำราญของเรานะทุกคนนะ
别落，来跳舞吧。
ตุบตับตุบตับตุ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 บไม่โดนไม่โดน เฮ้ยมันถอยไปไกลเกิน
呵，
เอาไฟฟ้าดูดไปเลยครับทุกคนครับ เรียบร้อยทุกคนนะพอเราจัดการแล้วเราก็
打起精神来哟！
มาตกปลาครับทุกคนครับมาตกปลาที่นี่นะทุกคนนะ จึ๊บ เลือกเหยื่อตกปลานะครับทุกคนครับเอาปลาหน้าแหลมก่อนแล้วกัน มันตกง่ายครับทุกคนครับ <laughs> ถ้าทำไมมันอยู่นอกวงนี่คืออยู่ในวงหรือนอกวง อ๋อไปไอ
胜利
แนะนำว่าควรไปซื้อลอกจากซูเมรุอย่างโดยด่วนนะทุกคนนะเวลามีปลาครับสิ่งแรกที่ควรแลกนะทุกคนนะคือลอกจากซูเมรุนะครับมันช่วยทำให้เราจับปลาง่ายมากอ่ะ
哇，叫上了好东西！
มันเพิ่มความเร็วครับก็คือยิ่งปลาชนิดไหนที่เราเคยจับไปเยอะ มากๆแล้วนะทุกคนนะมันจะตกได้แบบง่ายๆแบบง่ายสุดๆเลยนะครับทุกคนครับเพราะว่าเวลาเราดึงแล้วไม่อยู่ในหลอดเหลืองนะทุกคนนะมันก็ยังสามารถแบบ ทำให้ปลามันติดขึ้นมาได้นะครับทุกคนครับ
真不容易，
ไพมอนก็เชียร์เหลือเกิน
真不容易啊！
อ่ะถ้าหมดบ่ออย่างนี้นะครับทุกคนครับเราก็ ให้กด นี่พี่ได้แล้วครับทุกคนครับพอตกเสร็จเราจะได้วัตถุแปลกปลอมแบบนี้ครับทุกคนครับ ได้มาแล้วทุกคนนะจริงๆตกแค่ตัวเดียวแล้วเราหยุดตกมันก็จะได้เลยหรือเปล่าพี่นึกว่าแบบตอนตกมันจะได้นะครับทุกคนครับตอนตกไม่เห็นมีได้อะไรเลยพอออกจากการตกปลาเราได้วัตถุแปลกปลอมขึ้นมา1ชิ้นนะทุกคนนะ ตกขึ้นมาได้จากน้ำครับทุกคนครับดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรนะทุกคนนะเสร็จแล้วนะครับพอเราได้สิ่งนี้นะทุกคนนะ ให้เราไปหา Khedive ครับทุกคนครับนี่เราก็ warp มาตรงจุดที่พวกนักวิจัยมันอยู่นะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็ไปตามหา Khedive นะครับทุกคนครับ อยู่นี่ครับทุกคนครับเราก็เอาไปให้ Khedive ดูแหละนะทุกคนนะ นักเดินทางมีอะไรอย่างนั้นเลยครับเนี่ยวัตถุแปลกปลอมเห็นไหมทุกคนตอนแรกมันจะไม่มี quest นะแต่ถ้าเราได้มาแล้วมาคุยกับเขาครับทุกคนครับมันจะมีหัวข้อขึ้นมาครับทุกคนครับ รุ่นพี่อนิสาตกปลาอยู่ที่เกาะวัตาซุมิทุกวี่ทุกวันก็ไม่เห็นจะตกได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะหรือว่าสมแล้วที่เป็นเธอนะฉันดูก่อนสิเหมือนสัมผัสได้ว่ามีธาตุน้ำที่น่ากลัวแฝงอยู่ครับทุกคนครับ เพราะสิ่งนี้เติบโตใต้น้ำมันเลยมีพลังผิดปกติครับให้เอาวางไว้ริมน้ำนะครับทุกคนครับ แล้วก็ใช้ธาตุน้ำนะครับแค่นี้จะรู้แล้วว่ามันมีไว้ใช้ทำอะไรนะครับทุกคนครับอ่ะเราก็ไปลองดูนะครับเขาก็บอกว่าให้ไปวางริมน้ำนะครับเขาก็จะมีพิกัดให้เราด้วยแหละนะทุกคนนะเราก็กลับไป โอเคครับดีไม่ต้องลงไปข้างล่างนะทุกคนนะ ปุ๊บเราก็ลงมาตรงนี้นะทุกคนนะ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ มีสัญลักษณ์บางอย่างอยู่ตรงนั้นด้วยช่างมันครับทุกคนครับ ลงมาตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะ ใกล้น้ำตกนะครับเราก็เอากลับมาวางตรงน้ำตกนั่นเองนะทุกคนนะจึ๊บวางไว้นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็เอาบาบาร่ากด skill
我会保护大家。
ตึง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 ก็จะมีวิชาโผล่ออกมาครับทุกคนครับแล้วก็จัดการเจ้าวิชาตัวนี้ ตูม ตูมตูมครับทุกคนครับไปยังไงล่ะตกไปในน้ำเหมือนกันเหรอตกไปอย่างนั้นมันต้องโดนสายฟ้าสิ อุ้ยเราก็โดนช็อตไปด้วยครับเรียบร้อยครับทุกคนครับหลังจากจัดการเจ้า ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็กลับไปหา Khedive ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ จึ๊บสภาพทางธรณีวิทยาน่าสนใจมากถ้าเป็นอย่างนั้นเท่ากับว่าสามารถบรรลุเป้าหมายการวิจัยของฉันที่นี่ได้อย่างสบายเลยนะมีอะไรอย่างนั้นเหรอ เกี่ยวกับวัตถุแปลกปลอมอ๋อเธอนำสิ่งนี้ไปวางริมน้ำแล้วใช่ไหมเป็นยังไงบ้างนะมีวิชาโผล่มาพอวางสิ่งนี้ก็กลายเป็นวิชาอย่างนั้นเหรอโอ้ของสิ่งนี้ไม่ได้กลายเป็นวิชาแต่ว่า <laughs> วิชาเห็นของสิ่งนี้มันก็รีบว่ายน้ำมาหา ทำเอาฉันตกใจเลยนะถ้าวางของสิ่งนี้ไว้ริมน้ำแล้วกลายเป็นวิชาเลยโอ้มุมมองต่อโลกของฉันคงพังทลายลงแล้วมันคืออะไรอ่ะพูดง่ายๆก็คือ ฉันขอเดาดูก่อนนะว่าวิชาตัวนั้นมีลักษณะอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเช่นมีธาตุน้ำหรือเปล่า ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับทุกคนครับ วิชาตัวนั้นน่ะน่าจะใช้ธาตุน้ำได้นะน้ำในดินของแคลซ่ามีส่วนประกอบของธาตุน้ำที่เข้มข้นมากนะจุดที่มีการรวมตัวพิเศษแบบนี้มีลักษณะคล้ายพืชน้ำแบบเดียวกันกับที่เธอตกขึ้นมาได้นะจีโอวิชาร์ปแน่นอนว่าเป็นสิ่งมีชีวิตในน้ำอื่นๆเติบโตในแคลซัมพวกมันจะต้องพึ่งพาการกินพืชน้ำที่อุดมไปด้วยธาตุน้ำเพื่อความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง อ๋อมันกินไอ้นี่เหรอ นี่ก็เป็นแค่พืชน้ำอย่างนั้นเหรอเป็นแค่พืชน้ำแต่ว่าพืชน้ำที่อุดมไปด้วยธาตุน้ำไงล่ะเติบโตขึ้นได้สภาวะแวดล้อมที่ ปกติไม่ได้หรอกนะเว้นแต่จะมีพลังงานบริสุทธิ์ถึงจะทำให้มันสวยงามได้ขนาดนี้นั่นเองนะครับทุกคนครับ ไม่แน่สักวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุได้คุณแค่เอาคนค่าการวิจัยโอเคครับจบนะทุกคนนะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับหลายวันมานี้เธอลำบากไปมากมายฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณเธอยังไงดี นะครับทุกคนครับเสร็จแล้วเขาก็มี quest ต่อให้กับเราเลยนะครับทุกคนครับ ล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำ จึ๊บนี่ครับแล้วเราก็ได้อะไรไม่รู้จดหมายมาอันหนึ่งแล้วได้รับความสำเร็จมาด้วยนะทุกคนนะ ดูซิมี quest ไหมไม่มีนะครับทุกคนครับ แล้วให้เขาให้อะไรเรามาเนี่ยนะครับทุกคนครับจดหมายแนะนำจากสถาบันครับทุกคนครับเขาบอกว่า ถ้าไปสามารถทำให้ความช่วยเหลือจาก ปูบิรูนิได้ครับทุกคนครับถ้าไปที่ซูเมรุนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเนี่ยเราก็ได้
偶尔悠闲。
บทความล้วนมาจากประสบการณ์ชีวิตนะทุกคนนะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับทุกคนครับจริงๆแล้ว Khedive เขามีงานวิจัยอยู่3หัวข้อนะทุกคนนะก็คืออันนึงก็คือเก็บเห็ดนะครับทุกคนครับเอาเห็ดไปให้เขา8อันอันนั้นก็คือเราไปเก็บเห็ดมาแล้วก็เอามาให้เขาอันนั้นเราก็ทำไปแล้วนะทุกคนมันเป็น world quest นะครับทุกคนครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ่ายรูปฟอสซิลนะถ้าใครเดินไปเจอฟอสซิลแล้วถ่ายรูปมันก็จะมี world quest ขึ้นมาให้เราไปถ่ายรูปให้ Khedive อันนี้ก็น่าจะทำกันไปแล้วเพราะว่ามันเป็น world quest ซึ่งมัน ทุกคนจะต้องเจอนะครับทุกคนครับมีแค่ไอ้ตกปลานี่แหละถ้าใครไม่ได้มาตกเลยนะอย่างพี่อ่ะ ปลาเราครบแล้วเราก็ไม่ได้ตกครับทุกคนครับใครจะไปคิดว่ามันมีความลับซ่อนอยู่เนาะโอเคครับ ต้องทำให้ครบ3อันนะ